เรื่องราวเกิดขึ้นที่ดินแดนอันไกลโพ้นรายร้อมด้วยทะเลทรายกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาตัวข้าเองมีนามว่าอาเมดเป็นราชาผู้ปกครองดินแดนทะเลทรายแห่งนี้แต่พักนี้มักจะมีพายุทะเลทรายเกิดขึ้นบ่อยครั้งประชาชนลำบากกันทั่วหน้าไม่เป็นแม้แต่ตัวข้าสายเต็มปอดไปหมดลว รือว่ามันจะเกิดอาเพศกับเมืองค่าโหราโหราโหราพระองค์มีอะไรค่ารับใช้ข้าอยางจะให้เจ้าจับยามสามตาดูดูเมืองให้ข่าหน่อยรอประเดี๋ยว อพาระตตาป้าโมอ่ป้าเมยสัม pei เดูเลยอ่มอเจะอาจจะอ่ะอองดีมากดูซิว่ามีกำลังไฟกี่วัตเสียบได้เป่าผมได้ไหมเน้อจับป้าเหรอขคาจับยามสามตาไม่ใช่จับปักสามตาข้าอยากให้พระองค์คลายเครียดแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวข้าจะดูชะตาเมืองให้เร็วเวเลยโหราประชาชนเป็นเดือดเป็นร้อนนี่มันอะไร กระดานดูดวงชะตาเมืองแล้วทำไมมันต้องใช้ใหญ่ขนาดนี้อันนี้สั่งตรงมาจากโอช้อปปิ้งเลยมันต้องใหญ่เพราะดวงชะตาเมืองมันต้องยิ่งใหญ่สมฐานะแต่ไม่ต้องห่วงกระดานอันนี้ได้เบิกงบมานิดหน่อยซื้อมาไม่แพงเ,เรียบร้อยเอา้าเขียนแค่นี้เหรอกระดานไม่แพงแต่หมึกแพงแค่นี้ก็คำนวณพอจะรู้แล้วได้ความว่าอย่างไรบ้างต้นเหตุอาเพศ เกิดจากราชวงศ์ของท่านไม่มีบุตรชายมาช่วยต่อชะตาบ้านเมืองถ้าอย่างนั้นแสดงว่าข้าต้องหาชายาเพิ่มเพื่อจะคอดบุตรชายให้ข้าถูกต้องไหมถูกต้องแต่ท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้าได้เตรียมผู้หญิงที่จะมาเป็นชายาคนใหม่ของท่านแล้วดีมากโอดาเตงตระเลงตะเลงตะเลงกาแฟดำดงเออยู่ในป่าอยู่ที่ไมอยู่อย่างนี <het S 2> ้ผมกไม่มีมี มีผัวโอมดิ้นถูกถามถูกสีมีผัวอมเง้นอยู่ในตู้เย็นก็ได้เพราะมันร้อนแสนปวดใจฮคยคุยใครอะอะไรตัวอะไรไม่รู้ฟูเป็นพุทธเด่นเลยข้าอยากได้ชายาข้าไม่ได้อยากได้สัตว์เลี้ยงเออไม่ใช่คนนี้พระองค์คนนี้เป็นตลกหลวงคนใหม่อิมพรอตมาจากเมืองไทยจะมาโชว์งานถวายตัวพระชายาวันนี้โอ้ข้าลองอ,อกไปที จำดงถวายบังถวายบังบังไดเรื่องใครเขาเได้เรืองมาทำไมเอ่อคงเห็นวังท่านมีหลายชั้นสงสัยจะคงจะขี้เกียจเดินขึ้นบันไดก็ดีก็ดีได้ข่าวว่าวันนี้พี่ชายของข้าจะมีชายาใหม่ไม่คิดจะเชิญน้องชายของท่านเลยหรือไรโอมาน้องข้าแล้วนี่มาตัวอะไรนี่สัตว์เลี้ยงใหม่ของข้าเป็นสิงโตพันทะเลสาบ

ชายทำอะไรก็ต้องให้สุดถึงไหนก็ต้องถึงกันไปด้วยกันให้มันสุดๆด,ดต่างคนก็ต่างความคิดแต่ชีวิต